ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับควานช้างทุกท่านนะครับที่เอาช้างมาร่วมขบวนในการแห่กฐินวันนี้นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
มัง อามัง ทำอะไร
เดินได้เดินตรงไปเลยนะทอดที่โน่นนะ
มามามาโอ้พอแล้ว
ทอดที่ศาลา หลังใหม่นะตรงหน้าโรงคอ
โยนเลยโยนเลย
เอาเสียงรถแห่ขอบคุณได้เลยพักเสียงให้เพราะเสียงรถแห่จะดังชัดเจนดี
นะครับผมฝนตกนะครับผม เราเปียกหมดแล้วนะครับผม
ศรัทธาสายบุญที่อยู่บนหลังช้างครับผมถือว่าท่านรับอานิสงส์ได้บุญหลายครับพี่น้องครับผมเอา
อันนี้นะครับเก้าสิบมัดเราก็โยน ออกจากรถแล้วก็จะโยนให้เลยนะครับผม
ชุ่มฉ่ำได้เย็นใจสบายใจครับพี่น้องครับ
เปียกกันหมดแล้วนะครับผมทั้งคนทั้งช้างนะครับ
ท่านประธานสายบุญนะครับ
เออ
ทุกๆท่านนะครับเมื่อท่านลงจากช้างท่านเดินทางไปนะครับ ทางทิศใต้นะครับโดมหลังใหม่นะครับ
อ้าวโห โอ้ โห
ฝนก็เปียก
อนุโมทนา
น้องไม้น้องไม้ มาเอาหญ้าหน่อย
เสียงสาธุหายไปไหนหมด เอาไหม โอ้ โอ้ อนุโมทนา อนุโมทนา
เออจ้ว
อนุโมทนา โอ้ยชื่นใจ
นี่นะครับ
อ่ะ ใครมีพุ่มกฐิน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือไว้
ตรงไปทางศาลาหลังใหม่เลยนะ
อ่านด้วยไม่อะไร
หรือเขาเรียกโดมหลังใหม่นั่นแหละตรงไปทางศาลพระครูอุปกรรมมันนะที่ท่านแห่กฐินผ่านมานั่น
ถ่ายแบบนาอึ้งเลย
นั่นแหละไม่
แหละ นะแล้วก็จะเจอ
ต้องเช็ดเพราะว่ามันโดนน้ำมันไปไม่ได้โทรศัพท์
ศาลา ที่เราจะทำพิธีทอดตรงนั้น อนุโมทนาให้กับคณะเจ้าภาพทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนางรำเป็นขบวนแห่ควานช้างทุกควาน
อืม ไปเลย สายยานี้ด้วยนี่ตั้งแดง
เจ้าของช้างทุกเชือก ขออนุโมทนา ให้ท่านทั้งหลาย
จำแล้วก็กำลังเยอะๆอย่างนี้ถ่ายเลย
แคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายเห็นไหมบุญขนาดไหนนี่ ฝนจะตกมาตอนที่ท่านกำลังเดินถนนไม่ตกตกจนมาถึงวัดแล้ว นะ นี่เขานับว่าเทวดาอนุโมทนาให้ท่าน อาจจะไปพร้อมกันทางด้านศาลา ประกอบพิธีนะที่จะทอดกฐิน เขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งเอานี่ชุดของธรรมกายไปได้เลยจะได้จะได้จัดที่นั่งได้ถูก
นะครับผมเป็นสายยานะครับเราก็โยนเลยนะ
เรียกใคร ให้เราคนขวัญอ่อนด้วย
โยนเลยโยนเลย
เย็น
บนรถย่าหมดหรือยังพี่ทะโลอาบนรถย่ายังมีอยู่ครับผม บนรถมีเท่าไหร่อ่ะพี่นานับหน่อย
เหมือนที่โฆษกบอกนั่นแหละฝนศักดิ์สิทธิ์ใครปรารถนาจะเปียกก็เปียกใครไม่ปรารถนาจะเปียกก็วิ่งหลบ
เดี๋ยวนับก่อนนะครับ คุณพ่อไพรัตครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนนะครับ นับเลยนับเลยบนรถเรือเท่าไหร่นี่ครับบนรถครับผมนับตรงนี้ก่อนเออหนึ่ง เอเอเลยเอเลยสอง
ใช้เวลาฝนศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างนี้แหละ
สาม สี่
ปรารถนาจะเปียกก็เปียก
ห้า หก
ปรารถนาจะไม่เปียกก็ให้วิ่งหลบเอา
เจ็ดโอ้โอ้มึงมายังไงวะเนี่ยโอ้
อ่านะครับพี่น้องชาวช้างครับผมนะครับก็
ไม่เอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บฝั่งนู้นอะก๊อฟเก็บฝั่งนู้นโอ้ยแหละแล้วเอ้ยถอย
นะครับพี่น้อง ใจใส่ พี่น้องชาวช้างเนาะ
สองมัด โอ้
นะครับสำหรับคูปองเนอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมนะครับที่ผมคูปองไว้
ยไม่เอ่ย
นะครับวันนี้ก็งานอาจจะยังไอ้รถว่างครับเป็นพระไอ้รถว่างเออพระไอ้สุภาพอยู่นะครับทำทำว่างกำลังทางท่านกรรมการครับ
อ่าเก็บ เออหอบ สี่สิบมัดครับคุณพ่อไพรัตครับผม
ขอบคุณพี่น้อง ชาวช้างหลายๆด้วยครับผมพี่น้องตรงปลายนะครับก็ถือว่า
คุณพ่อครับสี่สิบมัดครับ
มวลซืนกันครับพี่น้องเนาะชุ่มฉ่ำเลยปีนี้ครับผม
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลยมังเก็บเลย
นะครับปีนี้มวลซืนหลายนะครับชุ่มฉ่ำเลย
ยาบนรถเหลือสี่สิบมัดนะครับผม
ได้รอบหนึ่งพอดีครับพี่น้องนะครับได้รอบหนึ่งพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับขอบคุณนะครับศรัทธาสายบุญนะครับมาใกล้มาไกล
หอบ อ่าเก็บข้างล่างก่อน
ทุกสถานที่
อ่ารีซอนะครับรีซอเก็บอ้าว
นะครับผมทุกจังหวัดนะครับผมนะครับไม่เอาบางโอนกัมพูเชียกวนกวนกันเนียนะครับพี่น้องจากกัมพูชานะครับก็มากันเยอะนะครับสำหรับงานบุญประจำปีนะครับถือว่าเป็นบุญกฐินประจำปีของพี่น้องชุมชนชาวบ้านหนองบัวของเราครับปีนี้จัดใหญ่จัดเต็ม
รีซอเก็บเร็ว อ่ารีซอเก็บนะครับผมบนรถสี่สิบมัดนะครับผม มาว่าถ่ายแล้วโอ้ยแล้วเฮ้ย
นะครับทางท่านผู้นำท่านก็จัดใหญ่จัดเต็มครับผมนะครับชุมชนนางรำก็จัดใหญ่จัดเต็มครับผมนะครับเลยภาพลักษณ์ออกมาก็ดูสวยงามสำหรับริ้วขบวนต่างๆครับพี่น้องนะครับออกมาชุ่มรื่นสวยงาม
บนรถสี่สิบมัดนะครับผม มาวะ บนรถมีสี่สิบมัดนะครับผม
เย็นกายสบายใจได้บุญกันสุขทุกคนครับพี่น้องครับเนาะได้บุญกันสุขทุกคนครับพี่น้อง
โยนหมดนะครับผมโยนได้โยนเลยนะครับผม
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมีอย่างกล่าวต่อครับผมก็ประสานได้ด้วยครับผมนะครับลำดับพิธีการต่อไปที่เรียนเพื่อนพี่น้องคืน บน
<laughs>
ศาลาเอราวัณหรือจังไหนครับผมเนาะนะครับประกอบพิธีตามลำดับต่อไปศาลาหลังใหม่เนาะโอเคนะครับจะเป็นศาลาหลังใหม่ได้พี่น้องนะครับก็ประสานประสานกับศรัทธาสายบุญด้วยกันแล้วกันนะครับบางท่านอาจจะสับสนนะครับบางท่านอาจจะขึ้นศาลาเอราวัณ
บนรถมีสี่สิบมัดนะครับผม
นะครับแต่ประพิธีของเราต่างๆอยู่ที่ศาลาหลังใหม่
นี่นี่นี่เอานี่นี่นี่
นะครับที่เราก่อสร้างใหม่นะครับด้วยศรัทธาสายบุญที่ร่วมกันสร้างร่วมกัน
คุณพ่อครับบนรถมีสี่สิบมัดครับผม
สะสมบุญนะครับร่วมบารมีร่วมกันสร้างด้วยกันนะครับผมก็ไปนะครับทอดถวายที่ศาลาหลังใหม่นะครับพี่น้องเนาะศาลาหลังใหม่
พร้อมโยนนะครับผม
นะครับพี่น้องชุมชนเรานำพาไปด้วยกันแล้วกันนะครับอยู่โซนทางทิศตะวันออกครับนะครับสำหรับนะครับนะครับสำหรับพิธีการสำหรับในการทอดถวายเนาะนะครับตามลำดับต่อไปครับผมตามลำดับต่อไปครับ
ก็ตามนั้นนะเจริญพรเรียนเชิญไปทาง เดินศาลาหลังใหม่
ในนามผู้นำชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับศรัทธาสายบุญทุกๆสายนะครับที่ร่วมนะครับทำบุญกฐินปีหกเจ็ดนะครับปีนี้นะครับ เป็นปีที่จัดใหญ่ที่สุดนะครับในรอบที่จัดมานะครับดังนั้นก็ในนามชุมชนหรือผู้นำชุมชนก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
พร้อมโยนนะครับคุณพ่อไพรัตครับผม
ที่ท่านสละทั้งเวลานะครับสละทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์และขอบคุณชาวช้างทุกเชือก
เปียกหมดแล้วครับคุณพ่อครับผม
พี่น้องควานช้างทุกเชือกนะครับที่ร่วมแห่กฐินช้างปีนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ฝนตกแป๊บเดียวก็หยุดนะครับ
สาธุเสียงที่จบลงไปนั้นเป็นเสียงของผู้ใหญ่
ครับสาธุครับผม
พ่อเคน
ดาว หอมหวนผู้ใหญ่บ้าน เดินตรงไปเลยนะผ่านเต็นท์อำนวยการไปนี่แหละนะก็จะถึงศาลาที่ประกอบพิธี แม่ชีนี่มาจากไหนไม่เปียกฝนกับเขาอ่ะ อ๋อ
แจกหมดแล้วนะครับคุณแม่ครับผม แจกหมดแล้วครับเหลืออันนี้เหลือของ ที่อยู่ในรถนะครับสี่สิบมาครับของคุณแม่ร้อยยี่สิบมานะครับแจกหมดแล้วครับผม
คุณวันลบ คุณมาลิวันเด็กชายปวเรศศรีวิไลเจริญสุขอำเภอสตึกเป็นเจ้าภาพทอดกฐินมาด้วย
แจกหมดแล้วนะครับคุณพ่อครับผม
แต่ไม่รู้กี่หมื่นก็ไม่รู้
เหลือเหลือเหลือสี่สิบมัดบนรถนะครับผมยังไม่มีเจ้าของครับผมพร้อม
เอาสาธุนะอนุโมทนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยโภคทรัพย์
เราพร้อมโยนพร้อมแจกนะครับช้างเยอะมากครับคุณพ่อครับ
ให้มีความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน
วาวุ่นไปหมดนะครับผม
เอาไปทอดที่นู่นเลยใครมีผ้า
ไข่ โอ้หายใจไม่ทัน
ใครมีผ้าเอาไปทอดถวายที่ประกอบพิธีได้เลย
นะครับผม แจกหมดแล้วนะครับผมโอ้พ่อเคน
พิธีจะเริ่มทาง
ยังไม่มีเจ้าของบนรถพ่อเคน
ด้าน ศาลา
โอ้ช้างเยอะมากครับ
หลังใหม่หรือว่าเป็นศาลา
จำปา
พิพิธภัณฑ์
จำปา เออ เพิ่มเติมเหลือบนรถสี่สิบนะครับผม
นี่เขาบอกว่าอยากทำบุญนี่ทำบุญที่
รออยู่นี่เลยจำปาเดี๋ยวรอย่าก่อนรอคุณรอคุณพ่อก่อนเด้อนะครับผมจำปานะครับผม
เป็นบาปที่
เพิ่มทรัพย์ แล้วก็อะไรนะบุญเหลือ
ชื่อนางสาว นงนุชเนาะ
เพิ่มทรัพย์
คุณนงนุช เจริญผล
ขอบคุณแล้วครับถ่ายคลิปขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณแล้วครับผมขอบคุณหมดแล้วครับผม
ทำบุญทอดกฐินเป็นจำนวนเงิน สองร้อยบาทขอให้ได้สองร้อยล้านเด้อ
โดโดน้องเครมอันนี้ก็จำปาอยู่ข้างหน้านะครับผม เปียกหมดแล้ว
เอาผ้าไปด้วยแล้วไปถวายที่นู่นเลย
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ แจกเลยสี่สิบมัดขอบคุณครับผมโอเค
ดอกไม้สวยๆไปนะ นั่นแหละสวยที่สุด
พี่ณโยนเลยสี่สิบมัดขอบคุณครับคุณพ่อไพรัตครับขอบคุณครับผม
โน่นเลยไปที่เขาทอดที่โน่น เนี่ยไปทอดถวายที่โน่นเลย
พอคุณพ่อไพลาน
ขอบคุณนะครับ
และบุญเหลือล่ะครับ
อ่ามาเร็วโยนเลยพี่ณโยนเลย
เอา
โยนทางไหนก็ได้โยนไปเลย
เออเออ
อนุโมทนาขอบคุณ
โยนเลยจำปาด้วยนะครับผม
ให้กับคณะ
แจกแล้วครับแจกตรงนี้เลย
ควานช้าง
พายจนน้ำแหละ
ของช้างทุกเชือก
โยน
สาธุชนทุกท่านที่ได้มา
โยนหมดเลยนะครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่อง การจัดงาน
ขอบคุณคุณพ่อครับผม
เรือไทยไม่ให้ใครแซง
อนุโมทนา ให้กับคณะศรัทธาสายบุญสถานที่ต่างๆและทั้งที่เป็นศิษยานุศิษย์โดยตรงของ
นี่นี่เองเราอ่ะ
หลวงพ่อพระครูมหาจังหวัดพระครูด็
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
หมดเลย
อกเตอร์
เออโยนเลยโยนเลย
ถึงสาธุชนที่
อ่าเรียบร้อยน้อยสุกลุง อ่ากัน
ในโทรศัพท์พี่นะ
เป็นพุทธศาสนิกชนทั่วไป
จ้าจ้าได้ไหม
อยู่ไหน
มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้น้อมนำศรัทธาของท่านเป็น
แล้วโบแล้ว
ทุนทรัพย์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น
เพิ่มเติมนะครับผม
ตัวตัวไอ้ทุกของแท้ตัวทันว่า
จตุปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอื่น
ตัวละคร
โยนเลยโยนเลย
ใด
ตัวละคร
ที่
ตัวละคร
ก่อให้เกิดความสำเร็จ
ขอบคุณคุณพ่อไพรัตครับผมที่เมตตาย่าสี่สิบมัดนะครับผมนี่ครับมาแจก
ในกิจกรรมงานบุญทอดกฐินปีนี้
พี่น้องชาวช้างนะครับผม
นะก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ผลในการดำเนินชีวิตให้แก่ทุกท่านกับท่านสาธุชน
โยนโยนนะครับผมธันวาธันวามาเอาย่าก่อนธันวา มาย่าพ่อโดมาเอาย่าก่อนเร็วนะครับผมมาเอาย่าก่อน
ทุกๆคนทุกๆท่าน
ขอบคุณนะครับคุณพ่อไพรัตครับผมขอบคุณครับ
ไม่ว่า จะอยู่ที่ไหนประกอบกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานนั้นๆ
นะครับผมโยนโยนโยนเลย พ่อโดครับพ่อโดน้องครีมก็มาน้องครีม
ด้วยพลานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้อุปถัมภ์
โยนเลยโยนเลยนะครับ
ศาสนา ด้วยการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกันในครั้งนี้
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อไพรัตครับขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าลืม ในปีหน้า ในวันที่แปดที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โยนเลยโยนทุกทิศทุกทางเลยธันวา
ทางวัดป่าจียอง จะจัด